สวัสดีครับ วันนี้ผมนิวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแต่งหน้าแบบ วัยรุ่น BOXING นะครับ หรือว่าแบบผมนะครับ มันก็ไม่ BOXING มากหรอกครับ ก็เป็นมันแบบ วัยรุ่นที่แบบ เอาเป็นว่าแบบนี้ละกันนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ โอเคครับ ก็ ถ้าใครรู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนคนที่ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยว ไปรับชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าไอ้นี่มันจะแทงผมหรือเปล่า
ฮัลโหลครับน้องชาย
ว่าไงครับพี่ชาย
เออหนึ่งหนึ่งพอ
อะไรนะครับ
หนึ่งหนึ่งพอ
1-1เหรอครับ โอเคครับ ก็มาต่อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีที่ผม ว่าผมแต่งอะไรบ้างนะครับ แต่ผมเลื่อนให้ดูนะ ก็นะครับ หน้า 31 นะครับ เป็นหน้า 31 นะ แต่ว่าจะหน้าอะไรก็ได้นะ อันจริงแล้วอะแล้วก็ผิว 34 ครับ ส่วน เดี๋ยวผมเอาเฉพาะใบหน้านะครับ การแต่งตัวก็ไม่เกี่ยวกันนะ eye color นะครับ ก็เป็น 3 นะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ อันเนี้ย ขนาดคิ้วนะครับ เป็น 10 แล้วก็คิ้วเป็น 29 นะครับ ถ้าใครแบบจะให้อยากสังเกตที่ตานะครับ แต่ผมดูให้เดี๋ยว ตาจะดูลอยๆเห็นไหม มันจะเป็นที่คิ้วนะครับ 29 นะครับ ส่วนด้านเดี๋ยวเมื่อก่อนผมใช้คิ้ว 30 นะครับ แต่ดู เห็นปะ ตาจะหายแบบคล้ายๆเบลอเบลอลอยๆเงี้ย ตามันจะหายนะครับ พอเราใช้คิ้ว 29 เห็นปะมันคล้ายๆแบบเราง่วงนอนแต่เราพยายามลืมตานะครับ อันนี้ไม่รู้ ว่าทุกคนจะมองคิ้ว 29 เป็นไง แต่ผมมองอย่างนี้นะครับ ความแตกต่าง ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ ส่วนลิปสติกนะครับ ผมจะหนา 4 นะครับ แล้วก็สีผิวที่ 53 ครับ อันนี้ก็ เป็นตุ้มหูไม่น่าเกี่ยวกันนะครับ ส่วนบัตรนะครับ ผมจะเป็นบัตร 1 นะครับ แล้วก็หนา 2 นะครับ จมูกแดงผมจะเป็น 5 นะครับ แล้วก็หนา 10 ก็ประมาณนี้นะครับ การแต่งตัว การแต่งหน้าผม นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ขอคนละไลค์ คนละแชร์นะ ผมขอร้องละ ผมอยากได้จริงๆว่าคนเดียวแบบอยากให้วิวกลับมาเหมือนเดิมอ่ะแบบอยากให้มี FC เยอะๆอะไร บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม